ไปดูกันต่อสำหรับ PayPal นะเมื่อคืนก็มีความร่วมมือกันระหว่าง PayPal กับแอปที่ชื่อว่า Venmo นะฮะออกตัว PYUSD เพิ่มเติมนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ออกมาแล้วมันก็ดูแป๊กๆไปนะฮะก็เมื่อคืนก็เป็นอีก adoption หนึ่งที่ PayPal พยายามจะขยับแล้วกันนะเอา PYUSD มา ปะกับตัว Venmo นะดูอีกทีว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะส่วนตัวยังมองว่า ยังไม่พอนะจะต้องมีการประชาสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาใช้ stable coin อยู่เขาไม่ค่อยชอบ centralized stable coin มากสักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะไปดูกันอีกอันนึงนะฮะเรื่องของคุณแซมนะเมื่อคืนก็มีเรื่องหลุดออกมาอีกแล้วนะอีเมลเป็นต้นเหตุนะฮะหัวข้อเรื่องนี้ต้องตั้งไว้แบบนี้เลยนะฮะอีเมลเป็นต้นเหตุนะฮะ สองพ่อลูกครับคุณแซมกับคุณพ่อเขาเนี่ยนะ ใช้อีเมลคุยกันไว้เฮ้ยนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีแชทเชิดคุยกันเท่าไหร่นะฮะอีเมลที่ว่าเนี่ยมันมีการสืบค้นกลับไปนะของฝั่ง FTX เนี่ยแล้วก็ไปพบว่ามันมีการคุยกันระหว่างคุณแซมกับคุณพ่อเขาในช่วงที่แซมเนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัว CEO อยู่นะสำหรับ FTX นะ ในอีเมลเนี่ยฉบับนั้นนะมีการระบุนะถึงเงินเดือนที่พ่อเขาจะได้รับด้วยนะครับคือ คล้ายๆกับพ่อเขาเนี่ยกับแม่เขาเนี่ยเป็น professor ที่สแตนฟอร์ดก็จริงนะแล้วแต่ว่าลาออกนะฮะลาออกแล้วก็มากินเงินเดือนบริษัทลูกเขาเองเนี่ยมากินเงินเดือนกับ FTX นี่แหละนะครับพ่อเขาเนี่ยเป็น lawyer นะเป็นนักกฎหมายนะฮะคล้ายๆกับว่าแซมก็ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวแหละนะครับแล้วก็จ้างพ่อตัวเองนะ จ้างพ่อตัวเองมาอยู่ใน FTX นะครับโดยที่ให้เงินเดือนพ่อเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะฮะ 200,000 นะ 200,000 ดอลลาร์ นะ annually ต่อปีนะฮะก็เยอะนะก็เยอะจริงๆแล้ว แต่ว่า ไม่พอนะฮะสำหรับคุณแซมนี่ก็คือไม่พอประมาณ 7-8 ล้านต่อปี สำหรับคุณพ่อเขาคือไม่พอนะครับมีการเขียนจดหมายไปต่อว่าเว้ยเฮ้ยนะฮะมีเขียนจดหมายไปต่อว่าลูกตัวเองบอกว่า แหมก็จะพูดจะมันก็จะรุนแรงเกินไปแต่ต่อว่าค่อนข้างรุนแรงนะถ้าเป็นบ้านเราคนไทยเขาจะแบบไอ้ลูก เนี่ยละคุณทำไมขนาดนั้นไอ้ลูก เลี้ยงมาโตขนาดนี้นี่ให้เงินเดือนพ่อแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือไปต่อว่าว่าเฮ้ย ทำไมให้น้อยจังนะฮะต้องให้เยอะกว่านี้ดิให้พ่อต้องให้เยอะๆนะฮะอะไรประมาณนั้นในอีเมลนะฮะแล้วอีเมลมันดันหลุดออกมากูละปวดหัวเลยนะแล้วสิ่งที่พ่อเขาต่อรองไว้เฮ้ยนี่ ขอล้านหนึ่งนะให้200,000นี่ขอล้านหนึ่งนะก็บอกว่าเฮ้ย ให้น้อยไปขอล้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีการบ่นเนี่ยนะบอกว่านี่ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดไม่ให้นะ นี่จะ put Barbara on this นะ ก็คือเดี๋ยวจะเอาแม่เข้ามาด้วยนะ คือถ้าเกิดเป็นบ้านเราจะพูดอะไรมาไง เอ๊ะ เดี๋ยวจะฟ้องแม่แกเลยนะ อะไรประมาณนี้นะ เอาแม่มาขู่ด้วยนะ แล้วถ้าทางแซมก็จะกลัวแม่พอสมควรนะ แล้วก็มีการ CC นะ คือ attach แม่เนี่ยเข้ามาในวงอีเมลด้วยนะฮะ ให้มันเป็นอย่างนี้สินะฮะ พอเรื่องมันแดงออกมานะฮะ หลังจากนั้นนะก็มีการไปตรวจสอบว่าอีกไม่กี่วันให้หลังนะ อีกไม่กี่วันให้หลังหลังจากอีเมลฉบับนี้นะครับ คุณแซมฮะมีการเอาเงินออกทันทีฮะ <coughs> เอาออกจาก backdoor ของ Alameda Research จำนวน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะเนี่ย from Alameda นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็โอนเงินอีกส่วนหนึ่งนะ 16.4 ล้านเนี่ยไปซื้อบ้านที่บาฮามัสนะแล้วโอนให้พ่อแม่ไปเลยนะประมาณนั้นก็คล้ายๆ ไม่รู้ไปเจรจากันยังไงนะสงสัยจะเจรจากันแบบไปนั่งคุยกันนะก็เป็นก้อนไปเลยนะก็ 10 ล้านจากเอาไปเลยทีเดียวก้อนใหญ่ๆเลย 10 ล้านนะฮะโอนไปให้แล้วก็มีบ้านแถมไปให้ด้วยที่บาฮามัสนะ 16.4 million property in Bahamas อ่ะน่าสนใจนะ spend roughly 90,000 นะ to FTX trading Island Nation ก็พอเรื่องแดงออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือแทบจะน่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะเขาเรียกว่าแทบจะแทรกแผ่นดินอยู่เหมือนกันนะ ทั้งพ่อทั้งแม่เขาเนี่ยก็วันปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไปสอนแล้วนะ เพราะว่าลาออกมาแล้วนะฮะว่ากลับไปก็ไม่ได้แล้วด้วยนะ ไม่มีใครน่าจะรับนะ แล้วก็น่าจะเหนื่อยพอสมควรนะ ตอนนี้ไปทำอาชีพอะไรก็น่าจะยี้กันหลายคนนะ เพราะว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของลูกค้านะ เงินของลูกค้าที่ฝากเอาไว้นะ แล้วแซมก็เอาออกมาจาก backdoor แล้วเอามาให้ญาติโกโหติกาแบบนี้นะครับ งั้นดูกันต่อไปครับว่าคดีต่อมาเนี่ยที่ลุกลามฟ้องไปถึงพ่อแม่แล้วเนี่ยพ่อแม่จะเอายังไงนะก่อนหน้านี้พ่อแม่นี่ก็ปกป้องเต็มที่นะ แต่ตอนนี้พ่อแม่ก็จะโดนด้วยนะฮะประมาณนี้รังแกฉันมากเลยนะครับสำหรับพ่อแม่คุณแซมเนี่ย